นี่คือผมเตรียมตัวมายิงผีเฮ้ย เฮ้ย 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 ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล <laughs> โอเค กราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะ ชาวคอเกมทุกคนเลยฮะ ยินดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง channel Magister Game นะครับผม ก็ในวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาเล่นนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ Resident Evil 7 นะครับผมที่ท่านเห็น อยู่ในขณะนี้เลย นะ ซึ่งต้อง ขอบอกก่อนว่า <coughs> เกม Resident Evil เนี่ย ผมอ่ะยอมรับเลยครับว่าผมอ่ะเล่นไม่ครบทุกภาคนะครับ เล่นไม่ครบทุกภาคนะฮะ อย่างเช่นภาคล่าสุดเนี่ย Resident Evil 6 เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะผมเนื่องจากผมเล่น ตั้งแต่ Resident Evil 1 อ่ะจนถึง 4 มั้งฮะประมาณนี้ หลังนั้นผมก็ไม่เล่นนานเลยเพราะว่าเนื่องจาก มีเหตุผลส่วนตัวนะเนื่องจากมันค่อนข้างเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะออกทะเลไป นะซึ่งทำให้ผมแบบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับผม ก็ เลยกลับมาเล่นใน Resident Evil 7 อีกครั้งนะ เพราะว่า เนื่องจาก เขาบอกว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาบอกว่า Resident Evil 7 เนี่ย เขาจะทำให้หลอนกว่าเดิมนะครับ ผมไปอ่านข่าวมาว่า ภาคนี้จะทำให้หลอนกว่าเดิมนะฮะทำให้สยองกว่าเดิมอีก มันทำให้ผมแบบรู้สึกว่า เอ้ย น่าสนใจนะฮะ ที่เขาให้ทำหลอนกว่าเดิมเพราะเนื่องจาก มันมีแฟนคลับอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ เขาได้มา ออกมาตินะฮะติผู้พัฒนาเกม Resident Evil เนี่ยว่า เกมเนี่ยมันค่อนข้างจะ ความหลอนความน่ากลัวเนี่ยหายไปค่อนข้างจะเยอะ อยากให้เอาความหลอนนั้นนะกลับมาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เลยเป็นสิ่งกระตุ้นนะทำให้ผู้พัฒนาเกม Resident Evil 7 เนี่ย ได้ออกมาบอกเลยว่าเนี่ยภาคต่อไปเนี่ยภาค 7 เนี่ยผมจะทำให้หลอนกว่าเดิม คุณอยากได้หลอนใช่ไหมจัดให้ประมาณนี้ให้ผมว่าเอ้ยน่าสนใจว่ะน่าสนใจมากๆเลยนะผมก็เลยแบบโอเค ลองกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกก่อนว่า ถึงแม้ผมจะไม่เล่นนะครับแต่ว่าผมติดตามตลอดนะว่าทุกภาคเลยติดตามตลอดนะว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะติดตามทุกภาคถึงแม้ผมจะไม่ได้เล่น ครบทุกภาคก็ตาม โอเค ไป เราไปดูดีกว่าว่าจะหลอนแค่ไหนนะฮะ เราเข้าไปพร้อมกันเลยครับผม Welcome home โอเค ซึ่งภาคนี้นะ ผมดูภาพไปนะ มันค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องดูครับว่าเขาจะเพิ่มความ อุ๊ย อะไรอะ1 มิถุนา โอ้ อะไรอะ เฮ้ย ชิด อะไรอะ เฮ้ย ผมเปิดเสียงดังหูฟัง เออ นี่แหละ ปกติผมบอกก่อนว่าเวลาผมเล่นเกมผีอะไรพวกเนี้ย ผมจะเปิดกล้องนะ เปิดกล้องให้เห็นหน้าผมถึงอารมณ์ อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าถึงอารมณ์นะฮะของผมที่เราผมกลัว <laughs> นะ แต่ว่าที่ผมไม่เปิดกล้องในเกมนี้ก็เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นเกมยิงซอมบี้อ่ะ ผมเตรียมมาตัวมายิงซอมบี้อ่ะ นะ แต่พอมาเห็นงี้มันจะมีป่าววะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ เรามาติดตามพร้อมๆกันดีกว่า
Ow! Keep still.
อ้าวอ้าวอ้าวบาดนิ้ว เออ เบาๆดิ
Damn it.
เฮ้ย what อ๋อ เขาบอกว่าตัวเกมอยู่ในช่วงพัฒนานะ ตัวเกมอยู่ช่วงพัฒนานะครับผม ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นตัว demo นะครับ เป็นตัว demo อือฮึ โอ้ มีซับไตเติลด้วยครับ แปลว่าต้องมีการสนทนากันแน่นอน เอางี้ ถ้ามีการสนทนาผมจะสรุปคร่าวๆนะฮะ สรุปคร่าวๆว่าเขาพูดอะไรกันประมาณนี้นะครับ ไป เราไปดูกันดีกว่า สว่างเหรอ เอาสว่างเลย กูกลัว <laughs> เอาสว่างไปเลย เฮ้ย มาแล้วครับ โอ้โห 7 teaser ครับ อ๋อ ให้ออก อุ้ย เป็น หู ภาพสวยมากครับ แล้วก็ที่ผมอึ้งอย่างหนึ่งคือเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ถ้าใครเคยเล่น Resident Evil ภาคที่ผ่านมาฮะ จะเป็น เอ้ย นี่กด X ได้ด้วย อ๋อ โอเค ไม่มี VO ถ้าใครเคยเล่น Resident Evil ที่ภาคที่ผ่านมาคือปกติอะ Resident Evil อะ มันจะเป็นมุมมองบุคคลที่สองนะครับ นี่อะไรอะ โน่เหรอ โอ้ย โอ้ โอเคครับ หายไป โอ้ยภาพสวยขึ้นภาพสวยขึ้นมากนะฮะ แล้วเป็นมุมมองคนที่หนึ่งด้วย แต่ว่ามันไม่มี ชี้มันไม่ใช่เกม Resident Evil แล้วอย่างเงี้ย มันเป็นเกมแบบมันให้ความรู้สึกมันแบบ PT ฮะ PT ผสมกับ Outlast อะ เชี่ยเดี๋ยวนะนะครับ โอ้ยผมไม่ได้เตรียมใจจะมาเจออะไรแบบนี้ เฮ้ยประตูปิดเอง ผมเตรียมใจจะมายิงซอมบี้ <laughs> ไม่ได้มาเจออะไรแบบนี้เลย What the fuck เดี๋ยว โอ้ย แต่ภาพสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยแต่ว่าเป็นตอนกลางวัน ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย มันทำให้หลอนได้ขึ้นจริงว่ะ มันเป็นแนวเกมแบบ มีอะไรไหมข้างใน เฮ้ยโหอะไรอ่ะ โหมีหนอน นั่นคืออะไรอ่ะโหสกปรกมากโอ้โห มันอันแนวเกมแบบ horror มากกว่านี่อะไรอ่ะอุ้ย อะไรเสียงอะไร เสียงอะไร อีกาเหรอ แล้วใครเอาอีกามา ใส่ไมโครเวฟวะ เฮ้ย ดีตกใจเสียงเท้าเองครับเมื่อกี้ไป นี่อะไรอ่ะ โอ้โหย แมงสาบไอ้บ้า นี่มันแกงเขียวหวานไก่ หรือเปล่า อะไร โอ้ยนี่มันไม่ใช่ Resident Evil เลย น่ากลัวว่ะ อุ้ย หมูเหรอ หรือวัวแต่ตัวมันใหญ่อย่างนี้นะเป็นวัวนะ ทางออกปะเนี่ยเขาบอกให้เราออกไปครับ อะไรเหรอ อ๋อโอเค เอ้ยเอ้ย อ๋อกดสี่เหลี่ยมเพื่อ โอเคสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมพูดผิดครับ อะไรอ่ะ ออกจากที่เถอะ โอ้ไม่มีกุญแจ อ๋อแปลว่า ไอ้ที่ตัดเมื่อกี้เป็นคือที่ตัดเหล็ก เราไม่ต้องตัดสักอย่างแน่เพื่อ นี่ไงใช่ปะ โอเคตัดเลยครับ โอเค ตัด โอเค ไม่เอา jump scare นะ ไม่เอานะ โอเค ไม่ใช่ VO ฮะ เสียงอะไรวะ ท่านผู้ชมได้ยินเหมือนผม ท่านผู้ชมได้ยินเหมือนผมปะ เสียงอะไรก็แกกก็แกก อ๋อ ต้องไปเปิดไอ้นี่เลยครับ ไปเปิดไอ้ตรงห้อง โอ้ย น่ากลัวว่ะ ไปเปิดตรงห้องไอ้เนี่ย ห้องอะไรนะ ห้องที่มี VO มีชั้น2ด้วยครับท่านผู้ชม ลองไปดูก่อนดีกว่า นี่เกมอะไรเนี่ย เกม Resident Evil จริงๆปะเนี่ย โอ้ย มีหุ่นนี่ มีอะไรปะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรครับผม นี่อะไรอ่ะ น่ากลัวได้เลย ไม่มีอะไรเนาะอย่างงี้ เฮ้ย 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 What มาได้ไง มาได้ไง เฮ้ย โอเค เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ มันไม่มีใช่ไหมท่านผู้ชม ตอนแรกมันไม่มีใช่ไหม ไอ้ เชี่ย โอเคครับ เฮ้ย เสียงอะไร เหมือนเสียงหมาขู่ ไอ้บ้านี่ไม่ใช่เกม Resident Evil ด้วยนะ ประตูนี้เปิดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ล็อก It's locked โอเค เปิดตรงนี้ก่อนเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห ทีวีซะ ตอนแรกทีวีเปิด ทำไมอยู่ดีกูเข้ามาแล้วเปิด แหม โอเคครับ เอาวิดีโอเสียบเข้าไปนี้ ขอโทษ กดผิด <laughs> อ่ะฮะ <coughs> อะไรอ่ะ อ้าว นี่มัน ฮะ บ้าน
Lou,
เทปที่เราโอ้ย
where did you find this guy?
ทำไมต้องโผล่อะไรอย่างนี้ด้วย
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which,
อ่า
make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
อ่าฮะ
I don't do ADR.
อ๋อ เป็นถ่ายทำรายการครับผม
This new guy? I'm
คล้ายๆรายการคนอวดผี อย่างเงี้ย
not feeling it.
ล่าท้าผีประมาณเนี้ย
Again? Just don't be surprised if we have to make a change.
และส่วนข้างหน้านี้นะครับผม ก็คือน้าป๋องกับ คุณริวนะฮะ
New plan.
ตอนนี้คุณริวจิตสัมผัส
We do a walkthrough of the inside first,
มีแผนนะครับ
then we shoot the intro.
Just like we always do.
ตอนนี้กำลังวางแผนที่กำลัง
Just
จะเข้าไป
try to say the show's name this time, okay?
ข้างในและกำลัง วางแผนเพื่อจะ จัดทำ
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shit.
รายการนะฮะ
Happy?
<laughs>
Ecstatic.
โอเค ตอนนี้ คุณริวกำลังสัมผัส ถึงพลังงานบางอย่าง เราต้องเข้าไปดูนะครับ
Are we rolling? All right, let's go.
ฮะ ไป คุณริวเปิดประตูแต่เปิดไม่ออกครับ
Get out of the way.
บอกว่าออกไปกูจัดการเอง
It's locked.
อีสโอเคโอ้โหง่ายดีนะไป
After you.
<laughs>
So, why are we in hell this time?
Do you ever prep?
What's the prep?
โอ้
Shitty house, spooky sound.
ย
Ooh, is it haunted?
เราเป็นตากล้องนะตอนนี้
Fuck me. I was an anchor, you know?
โอ้อยู่ข้างหลังแล้วเสียวว่ะ
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
ก็ประมาณว่า นักข่าวเนี่ยไอคนใส่เสื้อสูทเนี่ยเอ้ยตอน
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
แรกผมจำได้ไอคนใส่เสื้อสูทเนี่ ยคือคนที่ตัดเชือกให้เราใช่ไหม
The usual.
ตัดช่วยเราตอนแรกอะ แล้ว เมื่อกี้มัน
How long did you say this place has been abandoned?
บ่นครับว่าแบบ
3 years.
ฉันเป็นนักข่าวนะประมาณนี้ฮะเป็นนักข่าวนะทำไมต้องมา ทำรายการ
Clancy, get a shot of this.
ผีบ้าแบบนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
Let's make a great cutaway.
แล้วพวกนี้คือรายการกากๆอะไรแบบนี้ฮะ
So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers.
อ่าฮะ
Jack and Marguerite Baker.
อันนี้ที่ เราเปิดตอนแรก อ่าฮะ
And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
อ๋อ ประวัติ
Bad seed, apparently.
ครับ อือฮึก็คือประวัติเอ้ยอะไร
Ah, shit! I know I should have worn my good shoes.
เหยียบขี้ใคร ก็คือประวัติบ้านหลังนี้ก็มาว่ามีครอบครัวสูญหายนะฮะ
Oh, shit. Glad I had my shots.
ครอบครัวสูญหายไปเป็นเวลา3 ปี
Although,
โดยปริศนานะ
this would make a great backdrop. Andre, what do you think?
background โอเค
Andre?
แอนดี้ เฮ้ย
Andre!
อังเด
Andre!
อ้าว ชิ บหายแล้วครับ
Clancy, you see where Andre went?
อังเดไปไหน เอาเมื่อกี้ผมเห็นเดินเข้าไปใน นี้แล้วมันหายไปไหน
Where is he?
อะไร
Unfucking believable. This is the last time I work with that guy.
กูไม่ขึ้นไปบนนะ
I mean, producers, they come and go, but
มึงนำ ไปเลย อังเด หายไปไหนอะ
a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
<laughs> ก็คือบ้านหลังเนี้ยมันประมาณว่าครอบครัว อยู่ดีก็ สูญหายไป เป็นปริศนาอะ เป็นเวลา3 ปีนะโดนทิ้งร้าง ไว้มา 3 ปีแล้ว
What the fuck was that?
อะไร
Did you hear that?
อะไร ได้ยิน อะไรอะ โอ้เสียวหลังว่ะ
Andre?
ฮะ อะไรวะ
Where the fuck is he?
นี่มันเกม Resident Evil จริงเหรอเนี่ย นำไปเลยนำไปเลยนำไปเลยเออนำไปเลยไม่เป็นไร
Andre, where are you, man?
ปิดประตูได้ไหมปิดประตูดิปิดประตูได้ไหมปิดประตูดิ ปิดประตูดิปิดไม่ได้เว้ย ต้องพูดเยอะครับเพื่อกลบความกลัว โอ้ย โอ้ย อะไรทำอะไรครับ
What the hell?
อะไรเหรอ ฮะทำอะไรอ่ะ
You gotta be fucking kidding me.
What ประตูลับ
All right, new deal. We find Andre and we go.
ประตู ลับ
I mean, fuck this show.
<laughs> ก็ประมาณว่า ถ้า คือไม่สนใจการถ่ายทำรายการแล้วอะช่างมัน โอเคกดนั่งลงครับ คือกูไม่สนใจแล้วอะ จะเกิดอะไรขึ้นแต่กูต้องการออกจากที่นี่ให้ไวสุด ในกองรายการไม่สนใจแล้วประมาณนี้ฮะ อะไร ลงไปดิพี่ลงไปลงไป ลงไปเลยลงไปก่อนเดี๋ยวคอยดูคุ้มกันฮะ อะไร
You first.
ดูดิ
Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
น่ะกูตลอดทำไมต้อง
So,
เป็นกูอะ
you first.
ต้องลงจริงเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ได้กดอะไรเลยคิดเดือนหน้า มันให้ผมลงมาก่อนไอ้บ้า เออลงก็ลงเว้ย ลงมาแล้วเว้ย
What do you see? What is it?
ไม่รู้ไม่มีอะไร มันเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck พี่ลิว <laughs> อังเด อังเดอังเดโอ้ยอังเด แล้วขย่งทำไมวะเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีเลือดเปล่าเนี่ยเชี่ย ใช่ครับ อังเด อังเดเฮ้ย โอ้โหย โอ้เอ้ยใครอะ ใครอะ เฮ้ย What What อะไรอะ ประตูลับ ตรงนี้ครับ คืนนี้เรากลับ เมื่อกี้ที่เราดูเทปนะฮะ โอเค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  โอเค ไม่ลงไปได้ไหมอ่ะไม่ลงไปได้ไหม ไม่ลงไปได้ไหมเนี่ย อ้ายก็ต้องลงสินะ อุ้ยโอ้โห กุญแจครับ โอเคไปกลับออกเลยให้ไว ออกให้ไวแล้วประตูเปิดเองได้ไงครับ มันใช่ Resident Evil ใช่ไหมเนี่ย เกมอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้ย ฮู โอ้ย ใครอ่ะ เจ้าของบ้านเหรอ เฮ้ย นี่คือผมเตรียมตัวมายิงผีเฮ้ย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  เฮ้ย ผมจะบอกว่าผมเตรียมตัวมายิงผี ไม่ได้มา อะไรอ่ะ กูไม่ขึ้นบนแน่นอนอ่ะกูจะออกกูไปทางออกอย่างเดียวไม่สนแล้วไปแล้ว วิ่งได้ไหม อีกาเมื่อกี้น่ะ ไปไปไปออกไปก่อนไปเฮ้ย ฟักเอ้ย ถ้าออกอยู่หน้าวิ่ง วิ่งโอ้ยไม่ใช่หมอบสิวิ่ง วิ่งก่อน โอ้ยเร็วๆดิวิ่งช้าจังวะเร็วๆโอเคไปโอเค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 ไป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 โอเคไปครับ โอเคไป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 อะไร
Welcome to the family, son.
เฮ้ย
Still.
What อ๋อกลับมาตอนแรกครับ เชี่ย
We gotta get the hell out of here.
รีบช่วยก่อนรีบช่วยก่อนเอาตัวรอดกัน เดี๋ยวช่วยข้างหลัง ข้างหลัง เร็วข้างหลัง เอ้ย โอ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะฮะ อ๋อฮะ เอาจบแล้วเหรอ จริงเหรอ อ๋อจบแล้วครับ โอเคเอามาก่อน <laughs> โอ้โอเคครับผม คือยังไงอ่ะก็ต้องบอกว่า <coughs> เป็น <laughs> ไม่มีกลิ่นไอ ของ Resident Evil เลยสักนิดครับผม ไม่มีเลยครับ และคือเปลี่ยนแทบจะหมดทุกอย่าง ทั้งมุมมองฮะเป็นมุมมองบุคคลที่1จากภาคที่ผ่านมาเป็นมุมมองบุคคลที่2มาตลอดนะครับผม แล้วก็จากฉากแอคชั่นที่บู๊มันคือ อันนี้ไตเติ้ลไม่มีมาให้เลยครับผม แล้วก็ อะไรอะภาพผมชอบภาพภาพสวยขึ้นมาก โอเคไอ้เรื่อง สยองขวัญไอ้เรื่องความน่ากลัวเพิ่มขึ้นโอเคอันนี้ มีให้ครับ แต่กลิ่นอายแห่งความเป็น Resident Evil ไม่มีเลยสักนิดนะครับผม แต่ผมก็เนาะเราต้องดูติดตามกันต่อไปครับว่าตัวเกมจริงๆเนี่ยถ้าออกมามันจะเป็นมุมมองคนที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ ผมก็จะไป ติดตามนะฮะไปตามข่าวสาร นะฮะแล้วก็จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ตัวเกมจริงเนี่ย มันยังเป็นมุมมองคนที่หนึ่งหรือไม่หรือว่าไงหรือเป็นงี้จริง ๆ หรือว่า กลับเป็นแบบเดิมนะฮะ ซึ่ง ถ้าเป็นภาพเนี้ยผมชอบนะ เป็นภาพเนี้ยผมชอบมาก หลอนดีครับหลอนดีทำให้หลอนภาคนี้ เพิ่มความหลอนได้จริงครับผม โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะถ้าใครชอบมันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ โอ้ยเพื่อรับชมในตอนต่อไปนะฮะว่าจะเป็นเกมอะไรฮะสำหรับวันนี้ Magister Game ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ See you ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม